จุดนี้แหละทำให้เราได้เห็นแล้วว่าบทบาทของสุขภาพจิตมีความสำคัญแม้ว่าการเยียวยาจิตใจอาจจะไม่ได้ทำให้สิ่งที่มันเสียหายไปแล้วกลับคืนมาได้นะครับแต่อย่างน้อยมันเป็นสิ่งที่ทำให้จิตใจของคนที่อยู่ท่ามกลางความเครียดได้บรรเทาลงและนี่แหละคือนโยบายสุขภาพที่จำเป็นจะต้องยกระดับขึ้นมาโดยมีกฎหมายรองรับนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าทุกวันนี้ก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดบ่อยขึ้นและกลไกสำคัญที่จะทำให้เจ้าหน้าที่ด้านสุขภาพจิตทำงานได้อย่างคล่องตัวมากขึ้นนั่นก็คือการมีกฎหมายขึ้นมารองรับเพื่อกำหนดและส่งเสริมบทบาทหน้าที่ของผู้ที่เกี่ยวข้องครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานรัฐหรือว่าภาคประชาชนที่จะต้องเข้ามาทำงานร่วมมือกันใช่แล้วนะครับตอนนี้ผมกำลังจะพูดถึงการมีร่างพระราชบัญญัติสุขภาพจิตซึ่งกำลังอยู่ระหว่างการปรับแก้แล้วก็รับฟังความคิดเห็นคาดว่าจะประกาศได้ในอีกสองปีข้างหน้านะครับกฎหมายนี้ก็จะเป็นเครื่องมือสำคัญในการรองรับวิกฤตจากเหตุการณ์ต่างๆที่อาจจะส่งผลต่อภาวะจิตใจของประชาชนแต่ก็ยังมีข้อสังเกตนะครับว่าร่างพรบสุขภาพจิตฉบับนี้ที่กำลังพูดถึงกันอยู่อาจจะเทน้ำหนักไปที่การแก้ปัญหายาเสพติดมากจนเกินไปจนลืมให้ความสำคัญกับการส่งเสริมสุขภาวะทางจิตซึ่งเป็นประเด็นที่ภาคีเครือข่ายสุขภาพจิตต้องการที่จะมีส่วนร่วมยกระดับร่างกฎหมายสุขภาพจิตให้ทำงานมากกว่าเรื่องยาเสพติดอย่างจะเห็นได้จากเหตุการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นอยู่ในเวลานี้ครับ
ครับ